ครับผม ครับมาดู ขาจับกล้องครับผม หรือสโคปแคมหรือเปล่าครับที่เขาเรียกครับผม ตัวนี้เป็นติดตั้งกับมือถือครับผม นี่ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ใครสนใจ นี่ครับ มันจะยึดกับ ตัวสโคปนะครับผม นี่เป็นตรงที่ขันแบบนี้ เข้ากับตัวกล้องนะครับ ประกับประกบเข้าไป ประมาณนี้ ครับ แล้วตรงนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ครับผม ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่เดี๋ยวผมใส่กล้องให้ดูครับ ใส่โทรศัพท์มือถือครับผม นี่ครับ ก็ประมาณประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ครับ ปรับ ขึ้นลงหมุนได้ครับผม ปรับหาจังหวะให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ครับผม ตัวนี้ ปรับสไลด์ได้ครับ ตรงนี้ครับผม ปรับ ขยับซ้ายขวาครับ ขยับได้ ขยับโทรศัพท์ เรียนโทรศัพท์นะครับผม นี่ขยับได้ประมาณนี้ครับ มันจะเป็นรางครับผม เป็นรางเหล็ก นี่ครับ นี่เลื่อนขยับได้ครับผม ปรับซ้ายขวา ครับ แล้วก็ล็อก ผมไม่ค่อยถนัดพี่ จับมือเดียว นี่หมุนล็อกครับผม ครับ ประมาณนี้พี่ ตรงนี้ปรับขึ้นลงครับผม นี่ ปรับหมุนได้ครับ หมุนหา หมุนหาจังหวะที่มันชัดเจนครับผม ถ้ามันชัดแล้วก็ล็อกเลยครับ นี่ ครับผม ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ยึดกับกล้อง แน่นครับผม ถือว่าแน่น ในระดับหนึ่งครับผม ครับ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทครับผม สนใจ ราคารวมส่งครับ งานประมาณนี้นะพี่ สนใจทักมาได้ครับผม